ฉันเป็นที่รัก ฉันรักตัวเอง ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นที่รัก ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเป็นที่รักของทุกคน ทุกคนก็รักฉัน ฉันมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้กับทุกๆคน ฉันให้อภัยทุกๆคน ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักชีวิตของฉัน ที่สุด ฉันรักจิตวิญญาณ ดวงนี้ของฉันที่สุด ฉันขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณดวงนี้ ที่นำพาทางชีวิตของฉัน จิตวิญญาณดวงนี้อยู่เคียงข้างฉัน ตลอดมา วันนี้ฉันรู้แล้วว่า ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือ วันนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันเกิดมาเป็นที่รัก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความรัก ฉันดึงดูดความรักที่ยอดเยี่ยม ฉันดึงดูดคนรักที่รักฉันอย่างแท้จริง ฉันดึงดูดคนรักที่รักฉันอย่างแท้จริง ฉันดึงดูดรักแท้ คนรักของฉัน รักฉันคนเดียว คนรักของฉันจริงใจกับฉัน คนรักของฉันดูแลฉันอย่างดีที่สุด คนรักของฉันให้เกียรติฉัน ให้เกียรติคนรอบข้างของฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันเกิดมาโชคดีในเรื่องของความรัก ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องความรัก ฉันโชคดีที่สุด เพราะฉันเกิดมาเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักมาตั้งแต่เกิดแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างมีความสุขและเป็นที่รัก ฉันเป็นศูนย์กลางแห่งความรัก ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม และรักฉันอย่างแท้จริง ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม และรักฉันอย่างแท้จริง คนรักของฉันให้ความสำคัญกับฉันเป็นที่หนึ่งเสมอ คนรักของฉันนึกถึงจิตใจของฉันเสมอเสมอ คนรักของฉันดูแลฉันอย่างดีที่สุด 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 ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันมีคนรักที่รักฉันอย่างแท้จริง ฉันมีคนรักที่รักฉันคนเดียว ฉันมีคนรักที่รักฉันและดูแลฉันเสมอๆ ฉันได้แต่งงานอย่างมีความสุข ฉันได้แต่งงานอย่างมีความสุข ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมและมีความสุขมาก ทุกคนแสดงความยินดีในรักแท้ของฉัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมีความสุขในรักแท้ของฉัน ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม ฉันได้รักคนรักที่ยอดเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รัก คนรักที่ยอดเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ฉันรักชีวิตของฉันเหลือเกิน ใช่ เพราะฉันเกิดมาเป็นที่รัก ฉันเกิดมาเป็นที่รัก และฉันก็รักทุกคนบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะฉันเกิดมาโชคดี ฉันเกิดมาอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ ฉันประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก อย่างงดงาม และฉันมีความสุขมาก ฉันเป็นคนโชคดีมากที่สุด ในเรื่องของความรัก ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเชื่อมั่นแล้ว 100% ขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณจิตวิญญาณดวงนี้ที่นำพาชีวิตของฉันให้ฉันมีความสุข และให้ฉันมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเป็นที่รัก ฉันรักตัวเอง ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นที่รัก ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเป็นที่รักของทุกคน ทุกคนก็รักฉัน ฉันมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้กับทุกๆคน ฉันให้อภัย ทุกๆคน ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักชีวิตของฉัน ที่สุด ฉันรักจิตวิญญาณ ดวงนี้ของฉันที่สุด ฉันขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณดวงนี้ ที่นำพาทางชีวิตของฉัน จิตวิญญาณดวงนี้อยู่เคียงข้างฉัน ตลอดมา วันนี้ฉันรู้แล้วว่า ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือ วันนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันเกิดมาเป็นที่รัก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความรัก ฉันดึงดูดความรักที่ยอดเยี่ยม ฉันดึงดูดคนรักที่รักฉันอย่างแท้จริง ฉันดึงดูดคนรักที่รักฉันอย่างแท้จริง ฉันดึงดูดรักแท้ คนรักของฉัน รักฉันคนเดียว คนรักของฉันจริงใจกับฉัน คนรักของฉัน ดูแลฉันอย่างดีที่สุด คนรักของฉันให้เกียรติฉัน ให้เกียรติคนรอบข้างของฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันเกิดมาโชคดีในเรื่องของความรัก ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องความรัก ฉันโชคดีที่สุด เพราะฉันเกิดมาเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักมาตั้งแต่เกิดแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างมีความสุขและเป็นที่รัก ฉันเป็นศูนย์กลางแห่งความรัก ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม และรักฉันอย่างแท้จริง ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม และรักฉันอย่างแท้จริง คนรักของฉันให้ความสำคัญกับฉันเป็นที่หนึ่งเสมอ คนรักของฉันนึกถึงจิตใจของฉันเสมอเสมอ คนรักของฉันดูแลฉันอย่างดีที่สุด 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 ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันมีคนรักที่รักฉันอย่างแท้จริง ฉันมีคนรักที่รักฉันคนเดียว ฉันมีคนรักที่รักฉันและดูแลฉันเสมอๆ ฉันได้แต่งงานอย่างมีความสุข ฉันได้แต่งงานอย่างมีความสุข ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมและมีความสุขมาก ทุกคนแสดงความยินดีในรักแท้ของฉัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมีความสุขในรักแท้ของฉัน ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม ฉันได้รับคนรักที่ยอดเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รักคนรักที่ยอดเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ฉันรักชีวิตของฉันเหลือเกิน ใช่ เพราะฉันเกิดมาเป็นที่รัก ฉันเกิดมาเป็นที่รัก และฉันก็รักทุกคนบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะฉันเกิดมาโชคดี ฉันเกิดมาอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ ฉันประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก อย่างงดงาม และฉันมีความสุขมาก ฉันเป็นคนโชคดีมากที่สุด ในเรื่องของความรัก ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเชื่อมั่นแล้ว 100% ขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณจิตวิญญาณดวงนี้ที่นำพาชีวิตของฉันให้ฉันมีความสุข และให้ฉันมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมที่สุด